ดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ แล้วก็แฟนเพจทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่ารถยอดฮิตเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ Honda Civic FB นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สภาพคือดีมากเลยนะให้ดูภายนอกกันก่อนเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น ES นะคะ ติดสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ไฟนี่จ้า ไฟก็จะเป็นรูปแก้วแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าคันนี้บอกเลยนะคะ สาวก Honda Civic นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ นานๆเข้ามาทีนะจ๊ะลูกค้าจ๋า อันนี้คือแต่งแบบแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์ล้อแม็กเดิมๆจาก Honda สวยมากค่ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ Civic FB นะคะ เป็นรถยอดฮิตแล้วก็ลูกค้าถามหากันมาเยอะมากๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สวยมากๆเลยนะนี่จ้ะแม็ก เดิมๆนะคะแม็ก Honda เดิมๆจากโรงงาน สเกิร์ตรอบคันนะคะ แต่งหล่อๆไปเลย เป็นรุ่น ES นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สวยมากจ้า สวยมากค่ะบอกเลยจ้าเรามาดูภายในกันจ้ะนี่จ้ะโหภายในของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะนี่จ้าพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ สวยมากเลยจ้าลูกค้าจ๋ามีจอนะคะ จอก็คือเป็นจอเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ คือสวยมากๆฟังก์ชันครบครันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋านี่เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังจ้าเบาะหนังเดิมๆนะคะ เบาะหนังแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังของเขาคือสวยมากเลยนะ คือหนังแท้ๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเนี่ยหนังแท้ๆเป็นแบบนี้นะ หนังแท้มันก็จะแบบย่นๆลายๆอย่างนี้หน่อยเนาะเพราะว่าเป็นอันนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คือสวยมากบอกเลย ใครได้คันนี้ไปครอบครองนะ คุ้มสุดๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะจะเป็น Honda นะคะ Civic ปี 2014 นะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าต้องรีบๆเข้ามาจับมาจองกันเลยนะ เพราะว่ารถสวยๆแบบนี้ มีมาไม่เยอะนะคะ มีมาแค่คันสองคันเท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าจ๋าต้องรีบๆเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Civic คันนี้ก็โทรหาน้องติ๊กได้เลยอย่าลืมบอกโปรโมชั่นของเรานะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่มีสลิปนะคะ รับไปเลย 3,000 บาทนะคะ ต่อที่ 1 นะ ต่อที่ 2 ลูกค้า เข้ามาดูรถชอบรถจอง 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นรับจับรางวัลนะคะ รางวัลของเรานะคะ จะมี 3,000 4,000 5,000 สูงสุดช่วยจ่ายค่าเงินเดือนเดือนละ 2,000 5 งวดสูงสุด 10,000 บาทเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีประกัน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็รับประกันฟรีเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ 0993251000 นะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย